สร้างโปรเจกต์นะครับ โอเควิธีแรกนะครับในการสร้างโปรเจกต์นะครับไปที่เมนูไฟล์นะครับ กด New Project เดี๋ยวไม่เห็นนะครับโอเค เมนูไฟล์ New Project นี่ครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ ใครไม่ทันเดี๋ยวให้ดูอีกรอบนึงนะครับเมนูไฟล์นะครับคลิกที่เมนูไฟล์จะอยู่ข้างๆแล้วก็ New Project นะครับหนึ่งรอบ หลังจากนั้นนะครับจะเห็นหน้าต่างแบบนี้นะครับให้เลือกในส่วนของ PHP Application นะครับ ทันไหมครับไม่ทันเอาใหม่นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับ ไปที่เมนูไฟล์นะครับ New Project นะครับอยู่อันแรกเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับให้มันจะขึ้นหน้าต่าง New Project ขึ้นมานะครับจะมีช้อยให้เลือกให้เราเลือกในส่วนของ PHP นะครับในส่วนนี้ เนี่ยครับ จากนั้นนะครับดูตรงฝั่งโปรเจกต์นะครับมันให้เราเลือกในส่วนของ PHP Application นะครับ ทันไหมครับ
มันไม่มีครับผม
ไม่มีเหรอครับ โอเคครับใครที่มี NetBeans อยู่แล้วนะครับอย่าเพิ่ง install ใหม่นะอย่าเพิ่ง uninstall ด้วยผมมีวิธีแก้ครับไปที่ Tool นะครับ แล้วเลือก Plugin นะครับ ใครที่ไม่โหลดตัวเต็มมานะครับใครที่มีก็ว่าอีกทีนะครับโอเคจากนั้นนะครับ ถ้าไปในส่วนของ ตัวนี้ครับตัว A นะครับตามด้วย plugin เนี่ยครับ เสร็จแล้วให้ทำการ search คำว่า PHP ครับ ในที่นี้ผมมีแล้วมันจะไม่ขึ้นว่า PHP จะมีคำว่า PHP เฉยๆครับ กดติ๊กแล้วก็ install เลยครับ มันจะมีวิธีบอกการใช้งานนะครับ ก็ให้ดูส่วนก็จะมีแท็บ T-bar เนี่ยครับก็ดูได้นะครับว่าใช้งานยังไง หรือไม่ถ้าอยากจะค้นหาให้ค้นหาเป็นภาษาอังกฤษนะครับ ก็แถบเมนูด้านนี้เลย มันจะค้นหาให้ได้ ส่วนอันนี้เป็น extension นะครับ เป็นเครื่องมือช่วยเหลือในการใช้งาน ก็จะมีเยอะเลยครับ ช่วยเราใช้งานได้เร็วมาก เนี่ยครับก็อยู่ฝั่งนี้ อย่างเช่นเมลนะครับเมลก็จะมี ในการติดต่อเมลให้เราโดยเราแค่เรียกมาใช้งานเฉยๆให้ดูนะครับต่อมา เนี่ยครับเวลาเราส่งเมลก็จะส่งแบบนี้โดยที่จะไม่ติดบล็อกในส่วนของ Google หรือ Gmail ต่างๆนะครับ ก็จะไม่โดนบล็อกจะเข้าส่วนของเมลเต็มๆเลยไม่ใช่เมลขยะครับ จะไม่โดนฟ้องเป็นสแปม หรือในมันก็มีมาให้ครับ แต่ต้องอาจจะใช้เวลานานหน่อย และในนี้ถ้านึกถึงเมื่อก่อนครับ ถ้าเขียน hard code ใช่ไหมครับ กว่าจะได้ไฟล์รูปภาพที่จะต้อง resize จากขนาด 1024 มา 800 600 ใช่ไหมครับ อาจจะต้องเขียนที 3-4 หน้าใช่ไหมครับ แต่ในนี้มันมีมาให้แล้ว โดยที่เป็นเรียก extension มาใช้ มันชื่อว่า e-upload นะครับ แต่มันมีบั๊กบ้างนะครับ มันต้องใช้คู่กับ c-upload ที่มันให้มาแล้ว ตัวนี้ครับให้ดูวิธีการทำงานของมันก็เผื่อว่าใครจะทำพวกอัพโหลดรูปนะครับ ก็แบบนี้ก็ได้จะ resize ให้นะครับแค่เรียกมาใช้งานแค่นี้เองโค้ดสั้นมากเวลาเราใช้งานครับ แต่ตัวหน้าโค้ดมันจะเยอะกว่านี้ครับ ตัวโค้ดไฟล์มัน แต่เราใช้งานเราเรียกใช้แค่นี้ครับ มีพร้อมให้เรา save ด้วยว่าไป directory ไหนด้วย มันก็จะง่ายครับ เพราะฉะนั้น สามารถถ้ารับงานมาครับ แล้วก็ถ้าตั้งทีมไปหลังโปรเจกต์1 ปีก็อาจจะเหลือครึ่งปีครับ ก็จะเร็วครับ อีกอย่างการใช้ framework คือเป็นตัวกลางที่คนไหนมาเขียนต่อก็ได้ครับ ต่อให้คุณเขียนโค้ดเร็วแค่ไหนครับ คนอื่นก็เขียนต่อได้ ไอ้เร็วที่นี่คือว่าเขียนบรรทัดเดียวแล้วโค้ดยาวเปื้อนะครับ และอ่านกันไม่รู้เรื่องครับ ก็มาเขียนต่อได้ ติดตั้งครบแล้วใช่ไหมครับโอเคงั้นก็มาลุยเลยนะครับ สร้างโปรเจกต์นะครับ ก็มาที่ไฟล์นะครับ new project แล้วก็ PHP นะครับ เลือก PHP application นะครับ แล้วก็ next นะครับในทีนี้เราจะต้องเลือกโฟลเดอร์ก่อนนะครับ เลือกไปที่ browse นะครับ เลือกไปที่ไฟล์ของเรา อยู่ในส่วนของ money save นี่นะครับ เสร็จแล้ว open นะครับ ทันไหมครับ ไม่ทันอีกรอบนึงนะครับ กด browse นะครับ แล้วไปส่วนที่เราเก็บโฟลเดอร์ไว้นะครับ โฟลเดอร์เราในที่นี้เราชื่อว่า money save นะครับ แต่เมื่อกี้เข้าไปนะครับ เสร็จจากนั้นก็กด open โอเคทันนะครับ เสร็จจากนั้นเราตั้งชื่อ ให้เหมือนกับชื่อที่เราชื่อโฟลเดอร์ครับในชื่อโปรเจกต์นี้ชื่อว่า money save เหมือนกัน เดี๋ยวผมรอจากตรงนี้นะครับ ใครเสร็จแล้วก็ใครยังไม่เสร็จก็ยกมือขึ้นครับเดี๋ยวไปดูให้ เสร็จหมดแล้วใช่ไหมครับ ถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมครับ ทุกคน โอเคจากนั้นนะครับให้กด next นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะถามว่าให้เป็น URL นี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ตามนี้เลย จะอ้างอิงจาก path folder นะครับ หลังจากนั้นก็ next นะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเลือกอะไรนะครับ ให้เป็น finish แค่นี้ครับ เราก็จะได้โปรเจกต์มา เราก็จะได้เป็น money save นะครับ แล้วก็มี source file กับ include path คลิกไปที่ source file ครับ คราวนี้เราก็จะเห็นโฟลเดอร์ที่เราสร้างไว้เป็น app framework แล้วก็ requirement หลังจากนั้นนะครับ ให้ไปที่ส่วน ของโฟลเดอร์เรา ในที่นี้เราจะไปก๊อปตัว Bootstrap มาใช้งาน โอเคนะครับ Bootstrap ในที่นี้ก็ใครโหลดไว้ที่ไหนก็ไปก๊อป Bootstrap มาก่อนนะครับโฟลเดอร์ใหม่ ผมขอก๊อปก่อนนะครับแป๊บนึง โอเคก๊อป Bootstrap แล้วใช่ไหมครับ หลังจากนั้นนะครับใครก๊อป Bootstrap แล้วให้เข้าไปที่ส่วนของแอปพลิเคชันครับโฟลเดอร์มันนะครับ แล้วก็ไปที่ส่วนของ CSS หลังจากนั้นให้ทำการวางไปเลยครับ โอเคไม่เป็นไร วางนะครับหลังจากนั้นก็ส่วนนี้ครับปิดมันไป โดยสร้างโฟลเดอร์มาลองก่อนนะครับเป็นโฟลเดอร์ชื่อว่าอะไรได้เป็นตัดชื่อกับโอ้ อันนี้เราก็จะได้เป็นโฟลเดอร์ประมาณนี้ ก็จะมี2โฟลเดอร์นะครับ ชื่อว่า Bootstrap กับ O ไฟล์เก่าอย่างนี้จะเป็น CSS ที่ทาง Yii มันให้มาแล้วเราจะไม่ใช้นะครับเพราะเนื่องจากมันมีข้อจำกัดบางอย่าง นะมันไม่อิสระมากพอ เดี๋ยวให้ดูหน้าตาตอนรันนะครับมันเป็นยังไง วิธีรันบน localhost นะครับบนเครื่องของตัวเองนะครับให้เข้าเป็นมัน ให้เข้าไปที่ส่วนของ localhost นะครับ MoneySafe แล้วก็แอบตามโฟลเดอร์เลยครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้ ให้ดูก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนทั้งหมดเลย ให้เป็นแอปของเรา ถ้าของใครมีพอร์ตใส่พอร์ตด้วยนะครับ สำหรับท่านที่ใช้ Windows อะครับและใช้ AppServ อะครับอย่าลืมเปิด POD นะครับวิธีเปิด POD ผมทำให้ดูนะครับว่าใช้ยังไงผมเขียนไว้อยู่ วิธีของอันนี้ของฝั่ง Windows นะครับใครที่ ปัญหาเรื่องหน้าจอสีเหลืองเข้า local และสีเหลืองนะครับให้เข้าพิมพ์ไปที่ local/yii/requirement ครับ พิมพ์ตามนี้ครับบน URL มันนะครับ ไม่เห็นใช่ไหมครับขยาย ครับแค่นี้ครับ เข้าตามลิงก์นี้เลย Yii ในที่นี้เป็น Yii folder นะครับ เป็นโฟลเดอร์ของมันที่เราโหลดตั้งแต่ตอนแรกครับ ไม่ได้ก๊อปไม่ใช่สิ่งที่ก๊อปเข้าไปในตัวโฟลเดอร์มันนะครับ เพราะฉะนั้น Yii มันชื่ออะไรโฟลเดอร์ถ้าสมมติว่าของผมเป็น Yii 1.1.4 ใช่ไหมก็เป็น Yii 1.1.4/requirement นะครับ ให้ตามชื่อมันเลย แล้วหลังจากนั้นนะครับ ให้ไปที่ drive C Windows ครับ แล้วหาไฟล์คำว่า php.in ครับ .ini ครับ หรือ search ตรงช่อง run ก็ได้ครับว่า php.ini ครับ ใช้ในช่องค้นหาก็ได้ หาคำนี้นะครับ php.ini นะครับ ส่วนฝั่ง Mac คงไม่มีปัญหาครับ ถ้าใครใช้ Mac มันจะเปิดให้อยู่แล้ว สำหรับคนที่ใช้ Windows นะครับ กด Windows R นะครับ ปุ่ม Windows Windows แล้วก็ R นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า php.ini นะครับ แล้วให้หาในส่วนคำนี้ครับ ที่ไฮไลท์ไว้ครับ extension php pod.dl ครับ ให้ทำการลบตัวเครื่องหมาย ข้างหน้าออกครับ ใครที่เปิด Notepad นะครับ พิมพ์ ให้กด Ctrl F นะครับ แล้วพิมพ์คำว่า php-pod แค่นั้นพอครับ จะเร็วมาก